นี่วันนี้มาดูบ้านค่ะ ช่างติด ประตูหน้าต่าง เรียบร้อยแล้ว นี่ให้ดูค่ะ สวยดีประตู นี่นี่ด้วยบานกระทุ้ง เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ เมื่อกี้อีเกียมาส่งของ ร้อนมากเลยกำลังร้อน เดี๋ยวพาไปดูข้างในกัน เอ้ยมองเห็นข้างใน เฮ้ยแต่กล้องมองไม่เห็นแต่ว่าหนูมองจริงแล้วมอง เออก็มองไม่เห็นเท่าไหร่ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ค่ะมัน มันกระทุ้งออกไป แล้วก็ล็อกอย่างนี้ สองข้าง เก็บให้ทำสองข้างเลย นี่ค่ะประตู นี่เปิดออกไปก่อน เสร็จแล้ว นี่อีเกียค่ะ ตู้กับเตียงเจ๊บสั่งจากอีเกียมา เดี๋ยวต้องมาประกอบเอง เอ่ออีเกียเพิ่งมาส่งค่ะ นี่วงจรปิด ส่วนอันนี้คือประตูห้องเป็นบานเลื่อน บานเลื่อนค่ะ ส่วนข้างใน จะให้เปลี่ยนหน้าต่างเป็นแบบบานเปิดออกไปค่ะ แล้วก็ปิด ปิดแบบนี้ แบบล็อกแบบนี้ แล้วก็เปิดออกไป ข้างนี้ก็เหมือนกันค่ะ จะเปลี่ยนแค่สองข้างที่เป็นบานเปิด อากาศร้อน นี่ค่ะ เปลี่ยนแค่สองข้าง อากาศร้อนมากเลย เฟอร์นิเจอร์ยังไม่เข้า เตียง เอ้ย ตู้มาแล้ว เดี๋ยวเราประกอบแล้วเราจะเอาไว้มุมนี้ค่ะ ชนนู่นเลย ชนเพดานเลยค่ะ เดี๋ยวเว้นที่ไว้ละ เพราะเดี๋ยวมันมีไฟพอดีช่างช่างทำไฟต่อให้ด้วยไฟในตู้อะ มีเสาเหินจะต้องไว้มุมนี้ เดี๋ยวของของเยอะนิดนึงพอดีเขามาส่งตู้เขาเพิ่งมาส่งตู้
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again.